คุณ jeeradate สนใจเรื่อง AI บ้างไหมคะ ช่วงนี้เห็นมีเครื่องมือ AI เก่งๆ ที่ช่วยสร้าง Content ได้เยอะเลยค่ะ
AI สร้าง Content เหรอครับ ฟังดูน่าสนใจดีนะ แต่ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เลยครับ มันยากไหมครับ
ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะคุณ jeeradate สมมุตินะคะ ถ้าคุณ jeeradate อยากทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ลง TikTok เกี่ยวกับเรื่องที่คุณชอบ อย่างเช่น คิดสักครู่ การปลูกต้นไม้เล็กๆ ในบ้าน อย่างนี้ AI ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
จริงเหรอครับ แล้ว AI มันช่วยยังไงบ้างครับ ผมไม่เคยทำคลิปอะไรแบบนั้นเลย
ก็เช่น AI สามารถช่วยคิดไอเดีย Content ให้เราได้ หรือถ้าเรามีภาพต้นไม้สวยๆ ที่ถ่ายไว้ AI ก็ช่วยเราสร้างวิดีโอสั้นๆ ที่มีเพลงประกอบ มีคำบรรยายเก๋ๆ ได้ด้วยค่ะ ง่ายมากๆ เลย
ว้าว ฟังดูเหมือนง่ายจริง ๆ ด้วย แล้วถ้าอยากทำคลิปลง YouTube ที่ยาวหน่อยล่ะครับ AI ช่วยได้เหมือนกันไหม
ได้แน่นอนค่ะ สำหรับ YouTube AI ก็ช่วยเราเขียนสคริปต์ได้ หรือถ้าเราถ่ายวิดีโอไว้แล้ว AI ก็ช่วยตัดต่อเบื้องต้น ใส่คำบรรยาย หรือแม้แต่ช่วยสร้างภาพหน้าปกคลิปที่น่าสนใจได้ด้วยค่ะ
นี่มันสุดยอดเลย ผมเคยคิดอยากจะลองทำคลิปอะไรพวกนี้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันต้องใช้ความรู้เยอะ แล้วก็เวลาด้วย ถ้า AI ช่วยได้แบบนี้ก็น่าลองดูเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะคุณ jeeradate AI เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของเราในการสร้าง Content ทำให้เราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ แถมยังช่วยให้งานของเราดูดีขึ้นได้ด้วย คุณ jeeradate สนใจอยากลองดูไหมคะ เผื่อเราแลกเปลี่ยนความรู้กันได้
สนใจครับ เริ่มจากตรงไหนดีครับ มี AI ตัวไหนที่คุณสมหญิงแนะนำบ้างไหมครับสำหรับมือใหม่อย่างผม
ยินดีเลยค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ อาจจะลองใช้ AI ที่ช่วยคิดไอเดียก่อนก็ได้ค่ะ หรือถ้าอยากลองทำวิดีโอเลย ก็มีแอปพลิเคชันที่ใช้ AI ช่วยตัดต่อได้ง่ายๆ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ได้ค่ะ คุณ jeeradate อยากลองทำ Content เกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผมอาจจะลองทำเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงที่บ้านดูครับ เลี้ยงแมวไว้หลายตัว น่าจะมีอะไรให้เล่าเยอะเลย
โอ้ น่ารักเลยค่ะ AI ช่วยสร้างคลิปวิดีโอแมวน่ารักๆ ได้ดีมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี AI ตัวไหนที่เหมาะกับคุณ jeeradate บ้างนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ บทสนทนาประมาณนี้พอจะจุดประกายความสนใจได้ไหมครับ